เขาเอิ้นว่าหน่อยักเนาะทุกคน ความใหญ่ เอาไปประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน คลิปนี้ สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ama PKP Channel เด้อทุกคน มื้อนี้ก็อยู่กับอากิน้อยเช่นเคยเนาะ คือมื้อนี้เฮาอยู่ในสวนไม้ไผ่ทุกคน อยู่ในสวนไม้ไผ่เนาะ ก็คือเฮาสิมาซอกหน่อเนาะทุกคน หน่อที่เฮาสิมาซอกในมื้อนี้ก็จะมีสองอย่างเนาะทุกคน เมื่อกี้เฮาเข้ามาปุ๊บแล้วก็เห็นเลย อันนี้จะเป็นหน่อยักษ์เด้อทุกคน เฮาบ่ฮู้ชื่อเนาะ เฮาก็เลยเอิ้นหน่อยักษ์เนาะ แล้วก็มีอีกหน่อชนิดหนึ่งเนาะ ตัวน้อยๆ เฮาสิเอาไปเฮ็ดหน่อยัดไส้เด้อทุกคน เดี๋ยวสิเป็นจะใดก็ขอให้ทุกคนติดตามนำกันไปเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็สิจับยายุงไปซอกหน่อกัน นี่ทุกคน เห็นแล้ว เห็นแล้วทุกคน เดี๋ยวนี้นี่ฮอดฤดูซอกหน่อไม้แล้วเด้อทุกคน หน่อไม้กำลังออกเนาะ สูงแล้วเห็นบ่ เห็นบ่ บ่ฮู้ชื่อหน่อเด้อทุกคน ไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกได้เด้อ
เขาเอิ้นหน่อขา
หน่อขา นี่ อันนี้ตัวนี้เฮาสิเอาไปเฮ็ดเมนูยัดไส้เด้อทุกคน เดี๋ยวสิ ไผอยากฮู้ก็ติดตามนำกันไปยาวๆ เด้อ เฮาสิปอกเด้อทุกคนเด้อ ตุทัดหลายแฮง นี่ ปอกแบบนี้เลย บ่ปอกหมดเนาะทุกคนเนาะ ปอกส่ำนี้แล้วก็ใส่เลย ส่วนหน่อยักษ์ตัวนี้เฮาจะบ่ปอกเด้อ เดี๋ยวซอกไปเรื่อยๆ โอ้ ตุทัดขึ้น เห็นบ่ตุทัด นี่ ตุทัดขึ้น อู้ ตุทัดหลายทุกคน ฝนตก เข้าป่าคือย้านแต่ตุทัดนั่นแหละเนาะ ช่วงฤดูฝนแบบนี้ นี่เห็นอีกแล้ว หน่อขา บ่ นี่ กำลังออกเลยเนาะทุกคนเนาะ ถ้าว่ายังมาซอกช้ากว่านี้คือ ออกสูงเป็นต้นหมดแล้ว มาปอกเอา บ่มีผู้ใด บ่มีไผมาซอกก็เลยสูงหมดเลยทุกคน เบิ่งไหม ฮอดฤดูซอกหน่อไม้แล้วเด้อ นี่ งามแฮงทุกคน ซอกต่อ ซอกต่อ หน่อโตนี้อัน ชาวบ้านเพิ่นมาซอกไปขายเนาะทุกคนเนาะ สามารถขายได้โตนี้นะ บ่ได้กินหน่อโดนเลย ครั้งแรกของปีนี้เด้อที่เฮาไปซอกเทื่อนึงแล้วเนาะ แต่ว่าบ่แม่นหน่อแบบนี้เนาะ อันนี้จะเป็นหน่ออยู่ในป่าลึกๆ เลยทุกคน โตนี้มันหักแล้ว ยัดไส้บ่ได้แล้ว บ่เป็นหยังเนาะ เอากลับไปกิน อู้ ทุกคน เฮาเห็นหน่อยักษ์แล้วเนาะ คือหน่อยักษ์โตนี้เฮาสิซอกไปเฮ็ดหน่อส้มเด้อทุกคนเด้อ อู้ ใหญ่แฮงทุกคน ปีแรกเนาะที่มาซอกหน่อโตนี้
ครั้งแรกในปี
ฮะ?
ครั้งแรกในปี
เออ ครั้งแรกของปีนี้เนาะ โอ้ ว้าว หน่อยักษ์ทุกคน หน่อยักษ์ หน่อยักษ์ อู้ มีแต่ตัวมด
สีสันมันคือหน่อหวานเนาะ
มันจะคือกับอันหน่อหวานแดงเนาะทุกคน แต่ว่าบ่แม่นเด้อ เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่าแม่นชื่อแนวใดหั้นนะ เฮาเอิ้นแต่ว่าหน่อยักษ์เนาะทุกคน เบิ่งแหม ปาโธ่ ความใหญ่ อู้ เอาไปเฮ็ดหน่อส้มเด้
อ หรือว่าเอาไปแกงกินก็แซ่บ
เอาไปแกง เอาไปต้มแล้วก็จ้ำแจ่วก็แซ่บๆ เลยทุกคน เดี๋ยวเฮาสิไปซอกต่อเลยเนาะทุกคนเนาะ โตนี้เฮาสิบ่ปอกเด้อ จับไปแบบนี้เลย โอ้ ทุกคน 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 เห็นอีกแล้วเนาะ อู้ คือหลายแท้ ปาโธ่ อาลู หน่อยักษ์ หน่อยักษ์ทุกคน หน่อยักษ์เด้อ ว้าว อาลู ลู ลู เบิ่งแม่ทุกคน อาลู ความใหญ่เนาะทุกคนเนาะ เบิ่งแม่ ปะโธ่ โอ้ สองหน่อสามหน่อเลยเด้อทุกคนนี่ โอ้ ใหญ่แฮงเนาะ ซอกต่อเด้อ บ่เห็น แบกบ่แพ้เลย หนักแฮง อู้ อยู่นี่ก็มีทุกคน มีหน่อหนึ่ง อู้ เดี๋ยวเฮาสิลงไปตัดเด้อทุกคน มันจะอยู่ບ່ອນຫັ້ນเนาะ ตูทาดก็หลายแฮง นี่ทุกคน ได้สามสี่อันแล้วเนาะ อู้ หน่อยักษ์ของแท้เด้อทุกคน คือเฮาสิซอกไปตามทางเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าตูทาดมันหลายแฮงนะ บ่ซ่างเข้าไปซอกอยู่ทางใน แต่ว่าตามที่เบิ่งนี่ เฮาซอกตามทางก็คือสิเอาบ่หมดดอกเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งหน่อ คือຍົກຊິບໍ່แพ้แล้วหั้นนะ ซอกไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะ สิซอกเอาอีกหน่อยหนึ่ง เบิ่งไว้ ปาโธ่ นี่ทุกคน คือตอนนี้เฮาก็ซอกหน่ออันแม่นหยังก่อนนี่ หน่อขา หน่อขาเนาะทุกคน ได้หน่อยหนึ่งแล้วเนาะ คือเฮาบ่เอาหลายเด้อทุกคน ปะไว้ให้มันเป็นต้นเนาะทุกคนเนาะ เป็นต้นหลายๆ ต้น เผื่อมื้อหน้าเฮาสิมาซอกกินอีกเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคน ก็คือหน่อยักษ์ก็ได้ประมาณนี้เด้อ มีสี่อันเนาะทุกคน เอาไปเฮ็ดหน่อส้มเนาะ เผื่อปะไว้กินโดนๆ เลยทุกคน แล้วก็มี นี่หน่อขาของเฮา หน่อขาของเฮาก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เอาแต่ส่ำนี้พอกินคืนนี้เนาะทุกคนเนาะ บ่หลาย ปะให้มันเป็นต้นเนาะทุกคน เผื่อเทื่อหน้ามันบ่มีต้นแล้ว แล้วก็เฮาสิบ่มีบ่อนซอกกินหั้นนะ เฮาต้องรักษาไว้เนาะ โอเค อันนี้จะบ่ปอกแล้วเด้อ สิเอากลับไปแบบนี้เลย โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวเจอกันอยู่เฮือนเด้อ เดี๋ยวสิกลับไปเฮ็ดเมนูอาหารให้ทุกคนได้เบิ่ง เดี๋ยวเจอกัน โอเคเนาะทุกคน คือเฮาได้กลับมาฮอดเฮือนแล้วเด้อทุกคน แต่ว่าบ่แม่นกลับมาเดี๋ยวนี้เนาะ กลับมามื้อวาน แต่ว่าเฮาอันเจ็บตาเนาะ เราก็เลยบ่ได้ถ่าย แล้วก็เลยมาถ่ายมื้อนี้เนาะทุกคน นี่ หน่อคือลวกไว้ตั้งแต่มื้อวานแล้ว สิถ่าย แต่ว่ามันถ่ายบ่ได้หั้นนะเนาะ เจ็บตา ไม้เเข้าตาก็เลยเจ็บเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เฮาสิมาเฮ็ดเมนูหน่อยัดไส้กันเด้อทุกคน อันนี้ผักหอมของเฮาก็จะมีผักหอมบัวเนาะ หอมบัวของคนดอยเด้อ แล้วก็มีผักหอมตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มีผักหอมป้อมเด้อทุกคน ผักหอมป้อม แล้วก็ซี้นงัวเนาะ ซี้นงัวหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีหมากเผ็ดดิบ แล้วก็มีหมากผลไม้ป่าเด้อ อันนี้ อันอยู่ในคลิปอาข่าน้อยไปเอามาเนาะ ไปเอามาแล้วก็เฮาไปสวนแล้วก็ไปเห็น แล้วก็จับกลับมาเฮือนสองสามหน่วยเนาะทุกคน เพื่อสิเอามาเฮ็ดกิน โอเคเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็สิมาสับซี้นเนาะทุกคน สิมาสับซี้นกันเด้อ ไทยนี่ สิมาสับซี้นงัวก่อนเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูยัดไส้เด้อ เมนูยัดไส้หน่อเนาะ เมนูหน่อยัดไส้นะ ตอนนี้เฮาสิซอย ซอยแบบนี้ก่อน สับใส่แบบนี้เลย หอมสุดๆ นี่ บ่วงขุดออกแบบนี้เลย นี่ใส่แบบนี้เนาะทุกคน ถ้าว่าอยากใส่หลายก็ใส่หลาย อยากใส่น้อยก็ใส่น้อยเนาะทุกคนเนาะ ถ้าว่าใส่หลายมันก็สิ เวลามันสุกมานะ มันก็สิออกมาเนาะ เฮาเลยสิใส่ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ปิดแบบนี้ ใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ปิดแบบนี้ แล้วก็บ่เอาตอกมัดก็ได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคน คือตอนนี้เฮากะใส่ไส้ของมันหมดแล้วเนาะ แล้วกะเฮามัดแต่ตูใหญ่แบบนี้เนาะ ตูน้อยเฮาบ่มัดละเด้อ เฮาสิเอาใบตองมาฮองเนาะทุกคน มาฮองไว้อยู่ทางลุ่มเด้อ อันนี้จะเป็นฮวกนึ่งข้าวเนาะ เฮานึ่งข้าวทุกเช้าแหละอันนี้ เฮาฮองใบตองไว้แบบนี้เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็จับตูใหญ่ใส่ทางลุ่มเนาะ เพราะว่าย้านตูใหญ่มันสิบ่สุกหั้นนะทุกคนเนาะ ใส่เลยเด้อ ใส่ไปแบบนี้แหละ เฮาจะได้นึ่งโดนหน่อยหนึ่ง เพราะว่านี่จะเป็นซี้นงัวเนาะ ย้านซี้นมันสิบ่สุก แล้วก็อันหน่อยัดไส้อันนี้ หลายๆ คนเขาจะเฮ็ดแบบยัดไส้แล้วก็เอาไปทอดใส่น้ำมันเนาะ แต่ว่าเฮาสิมาเฮ็ดเป็นนึ่งเนาะทุกคน นึ่งเอาเนาะ บ่มักน้ำมัน ก็เลยนึ่งเอาเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักทอดก็สามารถเอาไปนึ่งคือเฮาได้เนาะทุกคน นี่แบบนี้เนาะ แล้วก็เอาใบตองตัวนี้มาปิดไว้อยู่ทางเทิงอีก เพื่อแบบให้มันมีกลิ่นหอมของใบตองพร้อมเนาะ จะได้แซ่บ โอเค เฮาก็สิเอาไปนึ่งเด้อทุกคนเด้อ นึ่งปะไว้แบบนี้เลยเด้อ เดี๋ยวเจอกันตอนสุกเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้หน่อของเฮากะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หน่อยัดไส้ของเฮาเด้อ เดี๋ยวสิเปิดทางในให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่ จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน คลิปนี้เฮาจะบ่ถ่ายตอนกินเด้อทุกคน จะถ่ายแต่ตอนเฮ็ดซื่อๆ เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน ถ้าไผมักก็สามารถเอาไปเฮ็ดกินได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอไปก่อนเนาะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ สบายดี